สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ เอาวันนี้มาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศดีดียามที่สวยครับ ได้ ตำสะตอ หมึกสายพี่น้อง กุ้งสดเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะโอ้ยเด้งๆเลยพี่น้อง แล้วก็มีกับผักแก้มก็มีมะละมะละหน่อยกำลังเป็นตาแซ่บพี่น้องหน่วยน้อยนะแล้วก็มีผักกรอบๆหลายๆแล้วก็ชะอมพี่น้องเอาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องเด้อ โอ้น้ำไหลออกบ่แล้ว สดน้ำก็ได้ครับ หืม แซ่บของแท้เลยบาดนี้เฮา กุ้งก่อนละพี่น้อง อืม หวานเดียวนะ อืมไปต่อ กำลังพอดีกิน สตอกับ มะละอืม อืม มีแคบหมูมานำ แก้เผ็ด เผ็ดๆเลยพี่น้อง อืม ยอดชะอม กำลังงามพี่น้องโอ้ยปักมือปักมือ มี ขนมจีนน้ำอยู่น้องอยู่ข้างล่างนะ มันแก่ตัวนี้ โอ้ ขนมจีนยงไต่ เนาะเหล่าจะได้พี่น้องเนอะ อืม นัวดีขนาดไว้เนาะ เผ็ดขนาด หน่อยหน่อยพอดีกิน มะละมีแต่ว่าพี่น้องมันมีบ่หลายมันออกมาเรื่อยๆ แต่ว่า เก็บมาร้อนมา เก็บมาไว้ตู้เย็นแป๊บเดียว มันแก่เลยพี่น้อง โอ้โหมันเป็นน้ำหยัง แก่อัตโนมัติเลย <laughs> ขนาดเก็บหน่วยอ่อนมามาใส่ตู้เย็นแก่เสย ขั้นมาละใหญ่สิบ่เป็นจังซี่สิกินได้ดนนะครับ แบบเดียวพี่น้องมันจะออกเป็นเรื่องเหลืองหรอก ขนาดบริยุทธ์ต้นยังยังสุกเป็น เคยผมเก็บมา หน่วยหน่วยซ้ำแหละแต่ว่ามันมันเสียร้อนเขียวๆนะพี่น้อง อยู่ไปมือสองมือสามมือก็เหลืองเลย เป็นหน่วยแก่เลย <laughs> อืม ลาวมากพี่น้อง งามอยู่ข้างใต้ ขนมจีนอยู่ข้างใต้ อืม ม่วนใส่ มันตนัดมือแล้วพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่ง ผมมาสู่มือบ่ได้ดอก <laughs> อืมเผ็ดขนาดพี่น้อง <coughs> ไม่น่าจะแก่ ถ้าหน่อยหน่อยให้เนี่ย อืม นัวดีขนาดพี่น้อง อ๋อ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง แต่ว่า เผ็ดที่หลายกว่าอยู่ <laughs> เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำเลยครับพี่น้อง ได้ ตำสะตอ หมึกสายกุ้งสดพี่น้องแซ่บของแท้เลยพี่น้องเป็นเมนูลงทะเลนี่ครับยายเราไม่ได้มากินน้ำมันเผ็ดพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้ยายเพิ่นว่าเขียวเพิ่น ยำบ่ค่อยได้พี่น้องเขียวเพิ่นยำบ่ค่อยขาดนะก็เลยบ่ได้มากินน้ำนะครับ อีกอย่างนึงก็เผ็ดละ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผู้ใดก็เบิ่งก็ขอให้มีความสุขหลายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับเด้ออ่าถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้บ่หยังไรพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ